ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไฮอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ตัวนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่งส่งมาซ่อมเมื่อไม่นานนี้เมื่อไม่กี่วันนี้แหละ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเพราะว่าใช้เวลาส่งไปส่งกลับ คือ ตัวนี้ อาการที่เสียในตอนแรกนะครับ ตัวเครื่องช็อตนะ บอร์ดไหม้ทะลุนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามก็คงได้ดูคลิปกันแล้วนะฮะ บอร์ด ช็อตจนบอร์ดไหม้บอร์ดทะลุนะครับ ก็ทำการซ่อมแซมแก้ไข จนสามารถใช้งานได้แล้วก็ส่งกลับไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเมื่อได้รับเครื่อง กลับไปนะฮะก็แจ้ง ข้อความ กลับมาว่า พอได้รับเครื่องก็เอาเครื่องไปต่อใช้งานต่อทดลองทดลองต่อใช้งานนะครับ ต่อไฟ ดี ซี เข้าที่ตัวเครื่อง แล้วก็ต่อไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่อง พอจ่ายไฟ เอ ซี เข้า มีเสียงดังตุ๊บนะครับ แล้วก็มีควันออก แล้วก็เงียบไปเลย ลูกค้าก็เลยส่งกลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็คือยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้รันเลย ประมาณนั้นนะนะ ก็คือจ่ายไฟ เอ ซี เข้าปุ๊บดังตุ๊บเลย แล้วก็มีควันออก อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเช็คว่า มันเสียที่จุดไหนนะ นะครับ ก็เอามาต่อ ทดสอบเบื้องต้นดูก่อนนะฮะ ตรวจเช็คเบื้องต้นดูก่อน นะก็ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ต่อเปิดเครื่อง เครื่องติดนะครับ ไฟ ไฟ ดี ซี เข้าเครื่อง แต่ว่าตัวเครื่องไม่รันนะครับ เสียบไฟ เอ ซี เข้าไปแล้ว เครื่องไม่รัน ทีนี้เดี๋ยว แกะตรวจเช็คนะครับ ว่ามันปัญหามันมันเกิดจากตรงไหนเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดหรือเปล่า นะครับ ถ้า MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตแล้วฟิวส์ขาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะความน่าจะเป็นเนาะอธิบายความน่าจะเป็นว่าเพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวแกะตรวจเช็คก่อน ในครั้งก่อนที่ผมซ่อมไปนะครับ ก็จะมีซ่อมในส่วนนี้เนาะ ที่มีการไหม้นะครับ ลายปริ้นไหม้ ลายปริ้นขาด จนไหม้จนบอร์ดทะลุ นี่นะครับ ก็แก้ไขไปในส่วนนี้นะ แล้วก็มีทางฝั่ง ดี ซี to ดี ซี Converter MOSFET ตัวนี้ช็อต นะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET ไป แล้วก็แก้ไขในจุดนี้ ก็ถือว่าตัวนี้เสียหายค่อนข้างเยอะ แล้วลูกค้ารับเครื่องกลับไป ต่อไฟ เอ ซี เข้าเครื่องนะครับ อ่าต่อไฟ ดี ซี เข้าก่อนนะ แล้วก็ ต่อไฟ เอ ซี เข้ามีเสียงดังตุ๊บนะฮะนี่นะครับ จุดที่เสีย เห็นไหมครับฟิว อันนี้ฟิวนะฮะฟิวขาดดำปึ๊ดเลย อ่าอันนี้ลูกค้าที่ลูกค้าบอกได้ยินเสียงดังตุ๊บ คือฟิวขาดแล้วมีควันออกเพราะว่ามันมีการช็อตฟิวอ่าฟิวระเบิดฟิวขาด นะครับมี MOSFET ช็อตอยู่หนึ่งตัวตัวนี้ อ่า อันนี้คือคือคนละส่วนนะอ่าต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่า อ่าคนละส่วนกับที่ผมซ่อมนะเพราะว่าในครั้งที่แล้ว ชุดนี้ไม่เสียนะครับชุดนี้ไม่เสียนะ อ่าลองย้อนดูคลิปนะย้อนย้อนดูคลิป ซ่อมครั้งที่แล้วนะครับว่าชุดนี้จะไม่เสียอ่าชุดนี้คือชุด ทางฝั่ง เอ ซี คือวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะมีอุปกรณ์อยู่ อ่าประมาณเนี้ยนะฮะมีแค่นี้อุปกรณ์จะมีแค่แค่ส่วนเนี้ย นะครับ ส่วน ที่ผมซ่อมไปก็คือ ในส่วนนี้นะฮะบอร์ดทะลุ ต่อลายต่อลายลายปริ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง converter นะ อ่า แต่ทีนี้นะครับ อ่า มันช็อตได้ยังไง อ่าอันนี้เป็นเป็น เป็นข้อสงสัยลูกค้าก็จะสงสัยด้วยว่า เอ๊เพิ่งไปส่งเพิ่งส่งไปซ่อมมาไม่ได้ใช้เลย พังอีกแล้ว ช่างทำมาไม่ดีหรือเปล่าอ่าอันนี้ต้องต้อง ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่าไอ้ส่วนที่มันช็อตไม่ได้เป็นส่วนที่ผมแก้ไขนะมันเป็นเป็นวงจรตรงส่วนนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับที่ผมทำไปนะครับเออแต่ว่าถ้าลูกค้าเอากลับไปใช้งานแล้วเสียหายในส่วนเนี้ย ทางฝั่ง ดี ซี Converter หรือเสียหายในส่วนเนี้ยโอเค นะครับอันนี้ ก็ ถ้ามันเสียหายในในในที่เดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ว่าผมทำไปไม่ดีนะครับอันนี้เสียหายในส่วนนี้ คือ ชุดทางฝั่ง เอ ซี เสียหายเนี่ยโดยส่วนใหญ่เกิดจาก ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าไม่เสถียร นะนะครับ ทีนี้ถามว่าเอาแล้วมันทำไมมันมันช็อตได้ยังไงตรงนี้ถ้าให้ให้ผมเดา ลูกค้าผมก็ไม่รู้นะว่าลูกค้าเสียบปลั๊กยังไงมีเบรกเกอร์หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเบรกเกอร์ ปิดเปิดนะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าลูกค้า เอาไปต่อเสียบปลั๊กเนี่ย ผมเจอหลายรายแล้วนะฮะ เสียบปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นเป็นปลั๊กสามตาเอาไปเสียบกับเต้ารับสามตาเนี่ย ตรงเนี้ยจุดเนี้ยถ้ามันหลวมนะหรือว่าเวลาเราเสียบเนี่ยมีการ spark ผิดจังหวะ คือมัน spark อยู่แล้วแหละแปะหน่อยนึงถ้ามันผิดจังหวะเนี่ยนะครับ อ่า MOSFET ช็อตทันทีนะอันนี้อันนี้จากประสบการณ์ ที่ผมซ่อมมานะฮะเจอเจอเยอะเลยนะครับ บางท่านซื้อมาใหม่ๆเลยนะ ต่อใช้ครั้งแรกเสียบปลั๊กปุ๊บแปะ อ่าฟิวขาด MOSFET ช็อตทันที อ่าบางท่านก็ซ่อม กลับไปใหม่ๆแบบท่านนี้แหละนะครับ เอากลับไปปุ๊บ เสียบปลั๊กนะมีบางทีปลั๊กหลวมบางที spark แปะเดียวช็อตทันที โดยที่ตัวเครื่องยังไม่ต้อง run เลยนะ โดยที่ยังไม่ต้องเปิดเครื่อง โดยที่ยังไม่ต้องต่อไฟ เอ ซี เอ้ต่อไฟ ดี ซี นะครับ แค่เสียบไฟ เอ ซี เข้าไปเนี่ย ถ้าปลั๊กมันหลวมเนี่ยนะครับ มันช็อตได้ทันทีนะฮะ MOSFET เพราะว่ามันไม่มีระบบป้องกันอะไรเลย เวลาเราเสียบไฟเข้าไปเนี่ย เสียบไฟ เอ ซี เข้าไปเนี่ย ไฟ เอ ซี มันจะวิ่งเข้าไปที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนี้เลยนะครับ อ่า วิ่งเข้าทันทีเลย มันไม่มีระบบป้องกันนะฮะ กริดไทรุ่นเล็กๆนี้ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยมันจะมีรีเลย์นะฮะ รีเลย์ตัดต่อเมื่อเราเสียบไฟ เอ ซี เข้าไปแล้วไฟจะยังไม่ถึง MOSFET นะฮะ มันจะอ่ารอก่อน รอคำสั่งก่อนนะครับ รอตรวจสอบ รอคำสั่งจากไมโครคอนโทรลเลอร์ก่อนถึงจะต่อไฟ เอ ซี เข้าไป แต่ตัวเนี้ยเราเสียบปลั๊กปุ๊บวิ่งผ่านฟิวส์เข้า MOSFET เลย ถ้ามีการผิดพลาด มีการ spark ทำให้เกิดการผิดพลาดของรูปคลื่นเนี่ยนะครับ มันก็จะช็อตทันที อย่างกรณีนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกค้าเสียบยังไงนะอ่าอันนี้ก็โดยส่วนใหญ่มันจะเสียจากกรณีนี้นะครับ ก็น่าเห็นใจลูกค้านะฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองดูก่อน ราคาอาจจะคิดราคาพิเศษไปเนาะ แต่ว่าอ่าต้องต้องเสียค่าซ่อมนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนส่วนนี้ที่เสียหาย ในส่วนที่ผมซ่อมไปยังไม่เสียหาย มันเสียหายอีกส่วนหนึ่งนะ อ่า ก็ต้องเรียนให้ลูกค้าทราบตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเกิดความไม่เข้าใจจะบอกว่าช่างซ่อมไม่ดีเอากลับไปไม่ได้ใช้เครื่องพังอีกอะไรเงี้ยนะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะการเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะ แล้วเดี๋ยวมาทดลอง run ดูนะครับ อ่ะครับก็เปลี่ยนฟิวส์และ MOSFET เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าตัวนี้จะเป็น MOSFET ตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปนะ ตัวถังจะไม่เหมือนตัวเก่านะครับ และตัวเก่าเนี่ยเขามีการลบเบอร์มา ไม่รู้ว่าเขาใช้เบอร์อะไรนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่นะครับที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวที่เสียนะ และเบอร์อาจจะไม่ไม่ตรงกันนะครับ เบอร์อาจจะไม่ตรงกันกับของเก่า แต่ MOSFET ที่ผมนำมามาใส่ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถทำงานร่วมกับของเก่าได้แน่นอนโดยที่ไม่มีปัญหานะครับเวลาที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยผมจะวัดสัญญาณอของ MOSFET นะครับเทียบกันระหว่างเบอร์เดิมที่มากับเครื่องกับเบอร์ใหม่ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีสัญญาณประมาณเนี้ยนะฮะอันนี้เป็นสัญญาณที่ผม save ไว้นะครับสัญญาณสีขาวเส้นสีขาวนี่เป็นของของเก่าที่มากับเครื่องนะครับส่วนเส้นสีเหลืองนี่เดี๋ยวผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาจะเป็นสัญญาณของตัวตัวใหม่นะครับ อ่าตอนนี้ผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาสังเกตว่าเส้นสีเหลืองกับสีขาวเนี่ย มันจะทับกันพอดี นะครับ ก็ สัญญาณใกล้เคียงกันนะ หรือ เหมือนกัน นะฮะเพราะว่ามันมันทับกันพอดีเลย ก็สามารถ ใช้ร่วมกันได้นะครับใช้ร่วมกันได้โดย ไม่มีปัญหา ถ้าเป็น มอสเฟต ที่ คุณสมบัติมันมีความแตกต่างกัน ค่อนข้างเยอะเนี่ย เท่าที่ประสบการณ์นะที่ผมลองวัดดูสัญญาณมันจะมีการผิดเพี้ยนไปจากกันหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถามว่าเอามาใช้ร่วมกันได้ไหมก็มันก็ทำงานร่วมกันได้อยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยดี อาจจะ ประสิทธิภาพ การแปลงไฟอะไรพวกนี้อาจจะอาจจะด้อยลงไปนะครับแต่ถามว่ามันจะเสียไหม มันมันก็ ไม่ได้เสียง่ายๆถึงแม้ว่าคุณสมบัติไม่เหมือนกันทำงานร่วมกันได้ ก็ไม่ได้เสียกันง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าถ้ามันเหมือนกันก็ยิ่งดีนะฮะเราจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับวงจรทำงานได้มีเสถียรภาพนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวลองรันดูนะครับ ก็สัญญาณเนี่ยผมวัดดูทั้งสี่ตัวแล้วโอเคสัญญาณปกติหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมจ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาแล้วนะครับ จ่ายไฟ ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์ ลิมิตกระแสไว้ สาม แอมป์อ่ะลองรันเครื่องดู ถ้าตัวอินเวอร์เตอร์ ทำงานปกตินะครับจะต้อง อ่าผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้อยู่ที่ ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะผมลืม on breaker เดี๋ยว on breaker กัน อ่า on on breaker แล้วนะครับต้องได้ราวๆร้อยวัตต์นะฮะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยวัตต์ นะครับเดี๋ยวรอ อ่าหนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยหกวัตต์เห็นไหมครับ ถ้าทำงานอยู่ ประมาณร้อยวัตต์เนี่ยก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ผลิตไฟออกมาปกตินะครับแต่ว่าถ้าได้ต่ำกว่าร้อยวัตต์เนี่ยแสดงว่า ผิดปกติประสิทธิภาพได้ต่ำลงก็ต้องตรวจเช็คดูก่อนว่า มีปัญหาที่จุดไหนนะครับแต่เนี้ยปกติอยู่ อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยกว่าวัตต์นะครับ ร้อยหกวัตต์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ ก็จะทดลองที่กำลังวัตต์สูงๆนะฮะกระแสสิบแปดแอมป์ได้อยู่ประมาณหกร้อยวัตต์นะ ต้องได้อยู่ที่ประมาณหกร้อยนะครับ ถ้าได้ไม่ถึงได้ต่ำกว่าหกร้อยก็แสดงว่า ยังทำงานไม่ปกตินะฮะแล้วต้องตรวจเช็คดูก่อนนะครับ เนี่ย หกร้อยเก้า วัตต์นะครับ สูงสุด เดี๋ยวรอดูมันขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง หกร้อยเก้า วัตต์นะฮะ หกร้อยแปด หกร้อยเก้า วัตต์ โอเคนะครับ ก็แสดงว่าตัวอินเวอร์เตอร์ผลิตไฟได้ปกตินะครับ อันนี้จะเป็นเป็นจุดสังเกตของผมนะ แต่ว่าช่างท่านอื่นที่ใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน อาจจะใช้อาจจะมีวิธีดูอย่างอื่นนะ มันไม่เหมือนกันเนาะ อุปกรณ์มันต่างกัน วัตต์มันอาจจะได้ไม่เท่ากัน แต่อุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ย ก็คือตัวเนี้ยกระแส สิบแปด แอมป์ก็ต้องได้อยู่ประมาณ อ่า หกร้อย วัตต์นะครับ สำหรับกริดไทรุ่นพันวัตต์นะ อ่า เนี่ยก็ประมาณ หกร้อย วัตต์เนี่ยถือว่าปกตินะครับ ถ้ามันไม่ถึง หกร้อย วัตต์นะ บางที MOSFET ที่มันทำงานที่เอามาใส่เนี่ย มันทำงานร่วมกันได้ไม่ดีเนี่ย มันก็จะไม่ถึง หกร้อย วัตต์นะครับ อ่า ถ้า MOSFET คุณสมบัติมันแตกต่างกันมากๆเนี่ย มันก็จะไม่ได้ หกร้อย วัตต์ เราก็ต้อง อ่า อาจจะต้องเปลี่ยนเบอร์ MOSFET นะฮะ แต่เนี่ยได้ หกร้อย วัตต์ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า บางทีเราก็ต้องสังเกตความร้อนไปด้วยนะ เวลาเราซ่อมเนี่ยนะฮะ ดูว่ามันมีความร้อนสูงกว่าปกติหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามีความร้อนสูงกว่าปกตินะฮะ ก็ต้องตรวจเช็คดูก่อนว่ามันมีปัญหาตรงไหนยังไงนะครับ ก็โอเคนะฮะ ตัวนี้ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของค่าซ่อมเดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าอาจจะคิดไปในราคาพิเศษเนาะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งส่งมาซ่อมทางฝั่ง converter นะครับ ซ่อมตรงจุดนี้ไป แล้วก็เปลี่ยน MOSFET converter ยังไม่ได้ใช้เลย เครื่องก็ช็อตอีก ช็อตทางฝั่งอินเวอร์เตอร์อีก ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ